นักร้องสาวชื่อดังหายหน้าจากวงการนาน สี่ ปี ล่าสุดลั่นจองศาลาอยู่วัด เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย อย่างศิริพร อำไพพงษ์ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ทั้งนักร้องนักแสดงและอื่นๆมากมาย ซึ่งตอนนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอนานถึง สี่ ปี ที่หายไปจากวงการบันเทิงล่าสุดได้เปิดใจแล้วว่าหายไป สี่ ปี ไม่ได้หายไปไหน อยู่ที่วัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานี เวลามีงานบุญเพื่อนพี่น้องในวงการก็จะมาช่วยงานบุญกัน ตอนนี้จองศาลาวัดได้เลย อยู่คนเดียวไม่ได้ เพราะทำบุญตลอด ซึ่งหากใครคิดถึงเธอ ก็ต้องรอติดตามผลงานใหม่เร็วๆนี้ กับ เอ็ม วี ที่รับบทเป็นนางเอกของปามี่ออนแอร์ให้ได้รับชมกันทั่วประเทศในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม